สวัสดีครับผม กบนาครับ วันนี้ครับผมได้ พูดคุยกับเจ๊พรพรรณครับ ผมขออนุญาตบอกกันนะครับว่า คนเราครับมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อ ก็เรื่องของแต่ละคนครับ บางคนมีสิทธิ์เชื่อก็เรื่องของแต่ละคนเหมือนกันครับ เพราะว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเนาะทั้งเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เราจะไม่ก้าวก่ายความคิดเขา นะครับสำหรับคนที่เชื่อ ก็อยู่ในขอบเขต เราจะไม่งมงายครับ ต้องอาศัยหลักความเป็นจริงด้วย แต่ผมคิดว่าหลายๆคน เจอมากับตัว หลายๆคน เห็น บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ได้ของมงคลไปแล้วครับ ผมไม่ได้บอกว่าของมงคลของผมเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์หรือมีปาฏิหาริย์ ผมแค่บอกว่าของมงคลของผมที่ว่าได้ไปแล้วก็ ทุกคนได้บูชาไปเนี่ย อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ครับแล้วได้ไปแล้วเกิดโชคเกิดปาฏิหาริย์เกิดขายของเกิด นู่นนี่นั่นมีสิ่งดีเกิดขึ้นแค่บังเอิญก็ได้ครับผมไม่ได้บอกว่าของมงคลผมเนี่ยมหัศจรรย์พันล้านผมไม่เคยพูดนะครับผมแค่ว่าบางคนที่ได้ไปแล้วเกิดปาฏิหาริย์แสดงว่า เขามีความเชื่อแล้วเขาอาจจะมีโชคมีลาภอะไรสักอย่างครับบางอย่างที่ ตรงกัน ผมก็ขอให้ทุกคนครับมีโชคต่อๆไปครับ วันนี้ผมได้คุยกับเจ๊พรพรรณ <coughs> แกอยู่รังสิต เจ๊พรพรรณครับแกอายุยังไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าผมขออนุญาตเรียกเจ๊ เพราะว่า แกสั่งตุ้มกับผมครับรอบนี้คือรอบที่4แล้วครับ แกได้เงินล้านครับ แกบอกว่า แกสั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ได้เงินล้าน ได้เงินล้านจากไหนคือแกได้เงินล้านจากการขายของครับ แกขายของ เรียกว่าของส่งครับ ได้เงินล้าน หลังจากที่ว่าไม่ได้จับเงินล้านมาเป็นปี ถามว่าได้จับเงินล้านไหมแกก็จับเงินล้านครับแต่ว่ามันไม่เท่าเห็นผลแค่ ไม่กี่วัน เจ๊พรพรรณครับ แกได้เช่ากับผมไปเนี่ย ประมาณหนึ่งแล้วก็รอบนี้ครับรอบสุดล่าสุดคือแกสั่งตุ้มกับผมไปนี่คือรอบที่4วันนี้ครับ แกบอกว่า <coughs> แกฝัน3คืนติด แกฝันเห็นผู้ชายครับคนหนึ่ง นั่งชันเข่าอยู่ในร้านของแก นั่งชันเขาอยู่ในร้านครับ แล้วเจ๊พรพรรณครับแกออกมาเห็น ตอนแรก แกกลัวครับ แต่แกไม่ได้ว่าอะไรครับ แกไม่ได้เห็นหน้านะแกเห็นแค่ข้างๆว่านั่งชันเข่าอยู่ เป็นผู้ชายแก่ๆ แกก็ไม่ได้ว่าอะไรครับนี่คือความฝัน แล้วคืนต่อมาครับแกก็ฝันอีกว่าแกก็เห็นชายแก่ๆคนหนึ่งครับ นั่งชันเข่าอีกแต่คนละ เสื้อผ้า รอบแรกเนี่ยคือใส่แค่ผ้าขาวม้า รอบที่สองครับเหมือนกับใส่อะไรขาวๆไม่รู้แต่ว่ารู้สึกไม่ขาวหรอกรอบที่สามครับ รอบนี้ครับ คือแกเห็นใส่ ชุดเป็นลักษณะเหมือนกับชุดพระ แต่ว่ามีแค่อังสะแล้วก็มีแค่สบง แต่ว่าเหมือนกับ สกปรกสกปรก นี่คือแกฝัน3ครั้งติดติดเลยครับ ก่อนที่แกจะได้เงินล้าน คือแกขายของ แค่อย่างเดียวนะครับ ไม่รวมกับการถูกหวย เจ๊พรพรรณเมื่อกี้ครับแกถูกหวย665แล้วก็59ด้วยครับ แกได้ ประมาณหนึ่ง แกบอกว่าแกชอบการเสี่ยงโชคมากมากๆเหมือนกัน แล้วงวดนี้ครับแกก็ <coughs> ถูกเลข665เพราะว่าแกก็ ซื้อจากเลข ตุ้มมงคลนี่แหละ นี่คือความฝันของ เจ๊พรพรรณ แกอยู่รังสิตแกก็บอกว่าแกเขาขายของส่งทั่วๆไปแหละแต่ว่าช่วง ฝันเนี่ยมาเริ่มขายของดี ขายของดีเป็นผิดหูผิดตา จนเหนื่อย แล้วแกบอกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์อะไรแปลกๆมากนะแกก็ ไม่ได้คิดอะไรมากครับแต่แกคงคิดว่าอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ แล้วสิ่งที่ไม่บังเอิญก็คือแกก็มาถูกหวยด้วยนะครับ แกฝันก่อนหน้านั้นครับ3วันติดแล้วแกก็ขายของดีเรื่อยๆแกก็เลยไม่คิดว่ามันอาจจะเป็นช่วงเทศกาลก็ได้ แล้วแกก็ไม่คิดอะไรครับ แล้วจู่ๆ แกก็มาถูกหวย665แล้วก็59นี่แกก็เลยคิดว่ามันไม่บังเอิญ แกก็เลยสั่งตุ้มกับผมรอบที่4ฟังแล้วก็ยังขนขี้ลุกเลยครับ นี่คือเจ๊พรพรรณ งวดนี้ ถามว่าจะซื้อเลขอะไร เจ๊พรพรรณแกบอกว่า <coughs> แกจะซื้อเลข39อายุของแกครับอายุของแกคือ39เม็ดเดียวหางเดียวเลยครับคือ39นี่คือเลขของเจ๊พรพรรณ39กันระวัง36นะครับเนาะนี่คือ <coughs> เลข ผม ถามเพื่อไหน ว่าเลขที่ร้านของแกเลขอะไร เลขที่ร้านของแกเนาะทุกคนต้องถามแหละเพราะว่าแกฝันว่าชายแก่ๆครับนั่งอยู่ในบ้านในร้านของแกครับ3ครั้งติดเลขที่บ้านผมคิดว่าหลายๆคนต้องถามแน่นอนผมก็เลยถามให้เรียบร้อยครับ อายุเจ๊พรพรรณครับคือ39ปี เลขที่บ้านของเจ๊พรพรรณครับคือ <coughs> เช่นเดียวครับ ผมบอกเลยครับว่ามันเป็นเลขที่ แปลกแปลก แปลกแปลก คือ699มีแต่99หมดเลย เลขที่ร้านเลขที่บ้านคือ699อายุพรเจ๊พรพรรณก็คือ39ลองพิจารณาดูครับ ก็ถือว่าเป็นเลขโบราณหางเนาะเป็นเลขโบราณหาง คือตอนแรกเนี่ยคือแกขายของดีเนี่ยแกคิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อาจจะฝันทั่วๆไป อาจจะฝันทั่วๆไปก็ได้ก็เลยขายของดีขึ้นนิดหน่อยแล้วมาถูกเลข อีกแกก็เลยว่ามันคงไม่บังเอิญ เลยก็เรื่องสำคัญครับถ้าหากคนเราครับไม่เห็นผล คนเราจะไม่เชื่อ แล้วคนเราจะมาสั่งทำไม4รอบติด ถ้าหากว่าไม่มีอะไร ผิดสังเกตหรือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่าคนที่ฟังอยู่ครับไม่ใช่แค่คนเดียวครับที่ว่าสั่งแค่ไม่กี่รอบตอนนี้คือมีหลายคนมากที่สั่งมาแบบ หลายรอบมาก อีกอย่างหนึ่งครับอาจจะ หมดนะครับเนาะ ของ <coughs> อาจจะใกล้หมดก็เลยมาสั่งเผื่อผมก็เลยบอกครับว่าถ้าใครได้รอบแรกนะ อาจจะได้โชคก็ได้ครับอาจจะได้ มีอะไรก็ได้ครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ว่า กลางพรรษานะครับเนาะขอให้ทุกครับ ลองไปซื้อลอตเตอรี่นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ๆก็ได้ขอบคุณเจ๊พรพรรณหลายๆอย่างครับที่ว่ามาเล่าให้ฟัง <coughs> ขอให้ทุกคนครับ ลองใช้วิจารณญาณครับขอให้มีทุกคนได้โชคได้ลาภถูกลอตเตอรี่ ทุกคนครับผม